สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก ก้าวไกลซัดรัฐบาล ไร้น้ำยา เก่งแต่ใช้อำนาจคุกคามประชาชน แต่หงอนายทุน ปมค่ารถไฟฟ้าแพง สุรเชษฐ์ ประวีณวงศ์วุฒิ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล รองประธานกมธ.คมนาคม สภาผู้แทนราษฎร เขียนข้อความแสดงความเห็น กรณีการยกเลิกตั๋วเที่ยว ระบุว่า ยกเลิกตั๋วเที่ยว ประชาชนสาหัส รัฐบาลทำได้แค่ขอร้อง จากดราม่าปัญหาค่ารถไฟฟ้าแพง ต่อด้วยการยกเลิกตั๋วเที่ยว ทำให้ประชาชนเดือดร้อนหนัก จากการขาดส่วนลด ซึ่งดันเป็นสิทธิ์ของเอกชน ตามสัญญากับรัฐ ว่าจะให้ส่วนลดหรือไม่ก็ได้ เช่น จากอ่อนนุชไปศาลาแดง เดิมคนทำงานจะซื้อตั๋วแบบ สี่สิบ เที่ยว หนึ่งพันแปดสิบ บาท ตกเที่ยวละ ยี่สิบเจ็ด บาท กลายเป็นต้องจ่ายเที่ยวละ สี่สิบสี่ บาท แพงขึ้นทันที หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือเดือนละ หกร้อยแปดสิบ บาท รัฐบาลโดย หนึ่ง กรมการขนส่งทางราง กระทรวงคมนาคม ในฐานะหน่วยงานกำกับดูแลระบบราง และ สอง กรุงเทพมหานคร ในฐานะหน่วยงานเจ้าของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว หรือที่เรียกกันติดปากว่ารถไฟฟ้า bts ได้แต่ขอร้องไม่ให้เอกชนยกเลิกส่วนลด ย้ำ รัฐบาลไร้น้ำยา ทำได้แค่ขอร้อง ปัญหาคือรัฐบาลไทย รัฐบาลอื่นทั่วโลกไม่ค่อยทำกันแบบนี้ใช้วิธีเจรจาเป็นสายๆ แบ่งเค้กเป็นรายๆ แบบไร้มาตรฐาน บางสายอุดหนุนมาก บางสายอุดหนุนน้อย แล้วแต่การเจรจา แล้วผูกพันด้วยสัญญาระยะยาว โดยทั่วไปคือ สามสิบ ปี คิดค่าโดยสารเป็นเส้นๆ ไม่ได้เอาประชาชนเป็นตัวตั้ง ทำให้เกิดค่าแรกเข้าซ้ำซ้อน เปลี่ยนสายต้องจ่ายค่าแรกเข้าใหม่ และค่าระยะทางแบบนับใหม่ ทำให้แพงทบต้นขึ้นไปอีกหากเอาประชาชนเป็นตัวตั้ง ต้องกำหนดค่าโดยสารรวม เช่น ค่าโดยสารของการใช้ ห้า สถานีในสาย A ควรเท่ากับ สาม สถานีในสาย A แล้วต่ออีก สอง สถานีในสาย B เป็นต้น การแก้ไขสัญญาก็ยากมากๆ และการที่เอกชนจะยอมแก้ คือเขาต้องได้เปรียบเท่านั้นยังไม่พอ พอใกล้จะหมดอายุสัญญาสัมปทาน เอกชนก็มักหาเหตุผล เพื่อขยายสัญญาสัมปทานออกไป พ่วงด้วยการมุบมิบเจรจา ไม่ให้สาธารณชน ได้รับรู้เงื่อนไขในการเจรจา และหลีกเลี่ยงการแข่งขัน เพื่อป้องกันเจ้าอื่นหรือเจ้าใหม่มาแย่งชิงสิทธิ์ในการผูกขาด ทำให้รัฐเสียประโยชน์ จากส่วนแบ่งรายได้ หรือประชาชนต้องจ่ายแพงเกินควรสังคมต้องเข้าใจด้วยว่ารถไฟฟ้าดีจริงแต่มันแพง ค่าก่อสร้างตกกิโลเมตรละ สองถึงเก้าพัน ล้านบาท ต้นทุนหลักๆแบ่งออกเป็น สี่ ประเภท ได้แก่ หนึ่ง ค่าเวนคืน ซึ่งโดยปกติรัฐอุดหนุน หนึ่งร้อย อยเปอร์เซ็นต์ สอง ค่างานโยธา ซึ่งแพงสุด สำคัญสุด และมักมีผลประโยชน์แอบแฝงเยอะ บางสายรัฐไม่ออกให้เลยในขณะที่บางสายรัฐอุดหนุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม ค่างานระบบ ซึ่งประกอบด้วย ตัวรถไฟฟ้า ระบบไฟฟ้า ระบบอาณัติสัญญาณ และอื่นๆ และ สี่ ค่าบริหารจัดการและซ่อมบำรุงรายปี การที่รัฐบาลเลือกลงทุนระบบขนส่งสาธารณะในแต่ละเส้นทาง รถไฟฟ้า แอล อาร์ ที บี อาร์ ที รถเมล์ เรือ จึงสำคัญมาก หลักในการเจรจาแบบไทยๆ โดยมากใช้ พี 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 Net Cost รวมถึงรถไฟฟ้า bts คือรัฐช่วยอุดหนุนบางส่วน แล้วยกส่วนที่เหลือให้เอกชนลงทุน ซึ่งแน่นอนว่าเอกชนลงทุนก็ต้องหวังผลกำไร โดยเก็บจากค่าโดยสาร Fare Box Avenue และการหาผลประโยชน์อื่นจากโครงการ Non Fare Box Avenue ประเด็นสำคัญในส่วนนี้ แม้ว่า bts จะเป็นผู้ลงทุนเองแทบทั้งหมด คือต้องโปร่งใส ประชาชนต้องสามารถตรวจสอบได้ว่ารัฐบาลจะไม่แอบให้ผลประโยชน์กับเอกชนมากเกินควร ก่อนเซ็นสัญญาผูกพัน สมมุติว่าโปร่งใส เอกชนได้กำไรอย่างเป็นธรรม สุดท้ายก็ต้องมีคนจ่ายอยู่ดี ซึ่งคือประชาชน ไม่ว่าจะ หนึ่ง ผู้ใช้เป็นผู้จ่าย ผ่านค่าโดยสาร หรือ สอง ทุกคนมาช่วยกันจ่าย ผ่านเงินภาษีประเภทต่างๆ รวมถึงเงินกู้ ซึ่งทุกคนต้องมาร่วมกันใช้หนี้อยู่ดี ปัญหาตอนนี้คือ ผู้ใช้รู้สึกว่าแพง ก็ต้องมาถกเถียงกัน ว่า ก เอกชนเอากำไรมากเกินไปหรือไม่ ข ต้องการเอาเงินภาษีมาอุดหนุนเพิ่มหรือไม่ ค ที่สร้างกันไปแล้วจะแก้ปัญหาอย่างไร และที่กำลังจะสร้างเพิ่ม มีเงินภาษีมากพอจะอุดหนุนหรือไม่ ที่สำคัญคือต้องสร้างแบบรู้จักคิดมากกว่านี้ ที่ผ่านมาขาดการวางแผนอย่างเป็นระบบ ไม่คิด โครงการใดควรทำก่อนทำหลัง ไม่สนความคุ้มค่าของแต่ละโครงการ ไม่เลือกระบบใหญ่ รถไฟฟ้า versus ระบบรอง แอล อาร์ ที บี อาร์ ที รถเมล์ ไม่เหลือเงินสำหรับปรับปรุงเชื่อมต่อกว่าจะถึงสถานีรถไฟฟ้า ถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลจะต้องจริงจังกับการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างด้วยการกำหนดค่าโดยสารร่วม ค่าโดยสารของการใช้ ห้า สถานีในสาย A ควรเท่ากับ สาม สถานีในสาย A แล้วต่ออีก สอง สถานีในสาย B และจะดีขึ้นไปอีกหากคิดถึงการเชื่อมต่อกับระบบขนส่งสาธารณะประเภทอื่น กว่าจะถึงสถานีรถไฟฟ้า ประชาชนจำนวนมากต้องจ่ายแพงมาก แพงมากกว่าค่ารถไฟฟ้าด้วยซ้ำในหลายกรณี หากยังไม่รีบแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างอย่างจริงจัง ปัญหาค่ารถไฟฟ้าแพงจะรุนแรงขึ้นอีก เพราะกำลังจะเปิดให้บริการอีกหลายสาย และกำลังจะเซ็นสัญญากับอีกหลายสายด้วย นี่ยังไม่นับรวมอีกหลายปัญหาที่กำลังจะตามมาจากการบริหารจัดการห่วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมหายไปไหน หรือยังเคลียร์กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไม่จบในศึกสายสีเขียว เวอร์ซัส สายสีส้ม หากปล่อยปัญหาคาราคาซังแบบนี้ ยิ่งแย่ประชาชนเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส แต่รัฐบาลทำได้แค่ขอร้องจากประสบการณ์ บอกเลยว่ารัฐบาลนี้เก่งแต่ใช้อำนาจคุกคามประชาชน ส่วนกับนายทุนใหญ่นั้น ขอร้องแล้วก็หงอทุกทีปล.รายละเอียดเพิ่มเติมโปรดรับชมได้จากคลิปอภิปรายไม่ไว้วางใจในชื่อตอนกระบวนการสามปกับปัญหาค่ารถไฟฟ้าแพง และก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลจะฉวยโอกาสนี้ในการหาเรื่องขยายสัมปทานแบบไม่ชอบธรรมอีกหรือไม่ คงต้องติดตามดูมหากาพย์รถไฟฟ้าสายสีเขียวกันต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ